KTM Duke 250 รุ่นปี 2026 ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว และคราวนี้มันกลับมาพร้อมความดุดัน เฉียบคมและทรงพลังมากกว่าที่เคยทุกส่วนของตัวรถเต็มไปด้วยเสน่ห์ของพลัง ความแม่นยำและความเร้าใจในแบบของ KTM ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้สึกได้ถึง DNA ของความเป็นสปอร์ตยุโรปที่รวมเข้ากับจิตวิญญาณแห่งสนามแข่งอย่างแท้จริง ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับทุกจุดเด่นของ 2026 Duke 250 มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่คือการแสดงออกถึงความแรงและการควบคุมอย่างมีศิลปะ เริ่มกันที่ความรู้สึกแรกเมื่อได้เห็น Duke 250 รุ่นใหม่นี้สีขาวและส้มแบบ two-tone ใหม่ล่าสุดทำให้ตัวรถดูโดดเด่นสะดุดตาอย่างมาก โครงสีส้มสดใสที่ตัดกับตัวถังสีขาวให้ภาพลักษณ์ที่ทั้งพรีเมียมและสปอร์ตไปพร้อมกัน เมื่อตั้งอยู่ใต้แสงไฟในโชว์รูม มันคือจุดศูนย์กลางของทุกสายตา ทุกเส้นสายและรายละเอียดถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจเพื่อให้รถคันนี้โดดเด่นทั้งตอนจอดและตอนขับ ดีไซน์ของ Duke 250 ปี 2026 ถูกยกระดับให้ดุดันยิ่งขึ้นด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED แบบแยก 2 ส่วนพร้อมเส้นไฟ DRL ที่ให้บุคลิกแบบ นักล่า อย่างแท้จริงไฟหน้าไม่ได้มีดีแค่สวยแต่มอบแสงสว่างกว้างและชัดเจนกว่าเดิม เหมาะสำหรับคนที่ชอบขี่ในยามค่ำคืน ถังน้ำมันทรงกล้ามถูกออกแบบใหม่ให้มีเหลี่ยมคมขึ้น เส้นสายของแฟริงด้านข้างไหลเข้ากับเฟรมได้อย่างลงตัวทำให้รูปร่างโดยรวมดูใหญ่ขึ้นและมีความสปอร์ตสูงขึ้น ส่วนท้ายรถก็ถูกออกแบบให้เพรียวบาง และมีมิติแอโรไดนามิกที่ลงตัว พร้อมเบาะหลังแบบยกสูงในสไตล์ Duke ที่หลายคนหลงรัก มองด้านข้างจะเห็นโครงเหล็กถักสีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ของ KTM โชว์ให้เห็นถึงโครงสร้างที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา ล้อแม็กสีส้มลายใหม่มาพร้อมยางแมสเลอร์คุณภาพสูงที่เพิ่มการยึดเกาะและความมั่นคง รุ่นปี 2026 ยังได้แฟริงด้านข้างดีไซน์ใหม่ที่ช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้น และเสริมความสวยงามให้กับตัวรถ เมื่อมองจากทุกมุมไม่ว่าจะซ้ายขวาหรือด้านหน้า Duke 250 รุ่นใหม่นี้ดูเหมือนผลงานศิลปะที่ถูกปั้นขึ้นมาด้วยความแม่นยำระดับสูง หัวใจของรถคันนี้คือเครื่องยนต์ 249 ซีซี แบบสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยน้ำ DOHC ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจาก KTM ให้กำลังสูงสุดประมาณ 31 แรงม้าแรงบิด 24 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดที่เรียบเนียน แต่สิ่งที่ทำให้รุ่น 2026 พิเศษกว่าคือการปรับจูนระบบคันเร่งและแมปเครื่องยนต์ใหม่ทำให้กำลังถูกส่งออกมาอย่างนุ่มนวลแต่ยังคงแรงดึงที่ดุดันในรอบกลางได้อย่างเร้าใจ ระบบคลัตช์สลิปเปอร์และ Quick Shifter ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว เหมาะทั้งการขับในเมืองและการออกทริปบนทางโค้งยาว เสียงเครื่องยนต์ก็เป็นเอกลักษณ์ที่ต้องพูดถึง เสียงคำรามแบบทุ้มและดิบของ KTM กลับมาอีกครั้งแต่ในโทนที่ลงตัวกว่าเดิมระบบท่อไอเสียออกแบบใหม่ให้ทั้งสมรรถนะที่ดีขึ้นและเสียงที่เร้าใจมากขึ้น มันให้ความรู้สึกดิบพอดีสำหรับคนที่รักการขับขี่ทุกครั้งที่บิดคันเร่ง KTM ได้ปรับปรุงเฟรมเหล็กถักใหม่ให้มีน้ำหนักเบาขึ้นและเสริมด้วยซับเฟรมอลูมิเนียม ทำให้การควบคุมดีขึ้นอย่างชัดเจน Duke 250 รู้สึกเบาและคล่องตัวแต่ยังคงมั่นคงเมื่อเข้าโค้ง โช้คอัพ WP Apex แบบหัวกลับด้านหน้า และโมโนช็อคด้านหลังถูกปรับจูนใหม่ให้ลงตัวทั้งในเมืองและบนถนนไฮสปีด การทรงตัวดีเยี่ยมแม้ในจังหวะเข้าโค้งแรงๆ ระบบเบรกได้รับการอัปเกรดเช่นกัน ด้านหน้าเป็นจานเบรกขนาด 320 มิลลิเมตร และด้านหลัง 230 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS 2 ช่องสัญญาณการตอบสนองของเบรกคมและมั่นใจทำให้ควบคุมได้อย่างแม่นยำในทุกสถานการณ์ รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกนิ่งขึ้นและมีสมดุลที่ดีขึ้น แต่ยังคงความสนุกและความซ่าที่เป็นจิตวิญญาณของตระกูล Duke เมื่อขึ้นคร่อมคุณจะรู้สึกได้ถึงความลงตัวระหว่างสไตล์สปอร์ตกับความสบาย เบาะนั่งใหม่ถูกออกแบบให้เพรียวขึ้นแต่รองรับได้ดีในระยะทางไกล ท่านั่งยังคงให้ความรู้สึกดุดันแต่ไม่เมื่อยล้า แฮนด์บาร์ที่กว้างขึ้นให้ความมั่นใจในการควบคุม ขณะเดียวกันตำแหน่งพักเท้าที่ยกเล็กน้อยช่วยให้รู้สึกถึงความสปอร์ตแต่ไม่เกร็งจนเกินไป แม้ผู้ขี่ตัวไม่สูงมากก็สามารถควบคุมรถได้สบายด้วยความสูงเบาะที่เหมาะสม ในส่วนของเทคโนโลยี KTM จัดเต็มเช่นเคยหน้าจอเรือนไมล์ TFT สีเต็มรูปแบบใหม่ให้ภาพคมชัดและอ่านง่าย รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน KTM My Ride สามารถดูสายเรียกเข้าเพลงและระบบนำทางได้โดยตรงจากหน้าจอ ระบบควบคุมทำได้ง่ายผ่านสวิตช์ที่แฮนด์ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขี่ให้เลือกทั้งสตรีทและสปอร์ต ที่ปรับการตอบสนองของคันเร่งและระบบ ABS ให้เหมาะกับสไตล์การขับระบบควบคุมการยึดเกาะถนนก็ถูกเพิ่มเข้ามา ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกจังหวะขององค์การเร่งเครื่อง คันเร่งไฟฟ้าแบบ Ride by Wire ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้ช่วยให้การควบคุมแม่นยำขึ้น การตอบสนองนุ่มนวลและคาดเดาได้ง่าย ระบบไฟเลดรอบคันเพิ่มความปลอดภัยและให้ความรู้สึกพรีเมียม KTM พัฒนา Duke 250 รุ่นนี้ให้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ทั้งแรง ฉลาดและปลอดภัยในคราวเดียว ในด้านสมรรถนะจริง Duke 250 ยังคงเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่สนุกที่สุดในพิกัด 250 ซีซี อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาไม่ถึง 7 วินาทีความเร็วสูงสุดประมาณ 150 กิโลเมตร ชั่วโมง การส่งกำลังต่อเนื่องและแรงบิดในรอบกลางทำให้การแซงเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือออกทริป มันให้ความรู้สึกคล่องแคล่วและมั่นคงตลอดเวลา ระบบกันสะเทือนและแชสซีทำงานสอดคล้องกันอย่างยอดเยี่ยม การเข้าโค้งให้ความมั่นใจสูงรถตอบสนองไวและเกาะถนนดีแม้ในทางขรุขระก็ยังซับแรงกระแทกได้ดี ทำให้ Duke 250 เป็นรถที่ทั้งดุดันและนั่งสบาย ใช้ขี่ได้ทุกวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเมื่อยล้า ในเรื่องของความสะดวกสบาย KTM ก็ไม่มองข้ามรายละเอียดเล็กๆ อย่างสวิตช์ควบคุมคุณภาพสูงกระจกมองข้างมุมกว้างหรือก้านคลัตช์และเบรกที่ปรับระดับได้ล้วนเพิ่มความพรีเมียมวัสดุภายนอกแข็งแรงขึ้นงานประกอบแน่นขึ้นและการเคลือบสีมีความเงางามมากกว่าเดิม Duke 250 ปี 2026 จึงให้ความรู้สึกทั้งหรูและทนทานในเวลาเดียวกัน อัตราสิ้นเปลืองก็ดีขึ้นด้วยเครื่องยนต์ที่ปรับจูนใหม่และโครงสร้างที่เบาลงช่วยให้ประหยัดน้ำมันเฉลี่ยประมาณ 30 กิโลเมตรต่อลิตรถังน้ำมันขนาด 13.5 ลิตรทำให้สามารถขี่ได้ไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย KTM ทำได้ยอดเยี่ยมในการผสมผสานระหว่างความแรงและความประหยัด ราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 189,000 บาท ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากสำหรับรถที่ให้สมรรถนะระดับนี้ คุณจะได้สัมผัสเทคโนโลยีและการออกแบบระดับโลกของ KTM ในราคาที่เข้าถึงได้ ใครคือคนที่เหมาะกับ Duke 250 รุ่นนี้ คำตอบคือผู้ที่ต้องการความตื่นเต้นแต่ยังต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวัน มันเหมาะทั้งสำหรับมือใหม่ที่อยากขยับจากคลาส 150 และนักบิดที่ต้องการรถที่คล่องตัวแต่แรงพอจะสนุกได้ทุกครั้งที่ออกขี่ Duke 250 คือจุดสมดุลที่ลงตัวระหว่างความแรงและการควบคุม สิ่งที่ทำให้ KTM แตกต่างคือทุกคันมีบุคลิกของตัวเอง Duke 250 รุ่นปี 2026 คือการรวมความดิบและความเนียนเข้าด้วยกันอย่างลงตัว มันคือมอเตอร์ไซค์ที่กระตุ้นให้คุณอยากขี่ให้เร็วขึ้น เข้าโค้งให้ลึกขึ้นและยิ้มกว้างขึ้นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของมัน มันไม่ได้เป็นเพียงพาหนะแต่มันคืออารมณ์ความรู้สึกและพลังที่สื่อสารกับถนนได้โดยตรง สีขาวและส้มของรุ่นนี้ก็สวยสะดุดตาแบบไม่มีที่ติ สีขาวสะท้อนแสงอย่างหรูหราส่วนเฟรมสีส้มสดใสให้ความรู้สึกเร่าร้อนและสปอร์ตสุดขีด ไม่ว่าคุณจะจอดไว้ที่ไหนมันจะกลายเป็นจุดเด่นทันที ในยุคที่วงการมอเตอร์ไซค์พัฒนาอย่างรวดเร็ว KTM ยังคงยืนหยัดด้วยแนวคิดที่ชัดเจน Duke 250 ปี 2026 พิสูจน์ให้เห็นว่า ความสนุกไม่ได้ขึ้นอยู่กับซีซีที่มากกว่า แต่ขึ้นอยู่กับการผสมผสานระหว่างสมรรถนะ การควบคุมและความรู้สึกที่รถมอบให้และ Duke 250 รุ่นนี้คือคำตอบของความสมดุลนั้นอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่รวมความแรงระดับสนามแข่งเข้ากับความคล่องตัวในเมือง มีเทคโนโลยีล้ำสมัยพร้อมดีไซน์ที่สะกดทุกสายตา 2026 KTM Duke 250 คือรถที่พร้อมสำหรับคุณมันพร้อมจะครองถนน และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ นักบิดที่กล้าพอจะปลดปล่อยพลังของมันออกมาเท่านั้น และนี่คือการรีวิวแบบละเอียดของ 2026 KTM Duke 250 โดย WA Auto Review หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง WA Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่กับรถแรงรุ่นต่อไปครับ